สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านๆอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูตำแตงค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ก่อนอื่นไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ วันนี้เรามีนะคะมะนาวมะเขือเทศและก็พริกนะคะพริกแห้งพริกสดตามด้วยแตงที่เราสับไว้แล้วนะคะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเอาครกของเรามาวางแบบนี้เลยค่ะ พอครกเรามาวางแล้วเทพริกลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โขลกนะคะ หรือว่าตำนะคะ ให้พริกของเราละเอียดพอหยาบๆ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากค่ะ เมนูตำแตงนี่อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าพริกของเราจะพอหยาบๆนะคะ โขลกโขลกโขลกไปแบบนี้เลยค่ะ วันนี้อยากกินเมนูตำแตงอร่อยอร่อยจ้า โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากเราโขลกได้ที่แล้วเราก็จะเอามะเขือเทศของเราหั่นลงไปเลยค่ะ หั่นลงไปเลยค่ะสองลูกนะคะ และก็ตามด้วยมะนาวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราจะใส่มะนาวหนึ่งลูกค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า พอใส่มะนาวเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยเราจะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลานะคะ เราจะใส่ลงไปเลยจ้า ใส่นะคะ เราปรุงรอบเดียวจบค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะ หลังจากนั้นขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตำโคเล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 ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โยกโยกไปแบบนี้เลยค่ะ ตำไปก็หอมหอมหอมเนาะหอมน้ำปลาร้าค่ะ หอมสุดๆเลยค่ะ หลังจากนะคะตำโคเลโคเลได้ที่แล้วก็เอาแตงของเราลงไปค่ะ วันนี้เราใช้แตงลูกใหญ่นะคะ น้ำจะเยอะนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า วันนี้ตำครกใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตำนะคะ นะคะตำโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาค่ะ น่าทานอร่อยมากๆค่ะ แตงกรอบมากๆค่ะ กรอบสุดๆเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ตำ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 แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เตรียมจัดแจงใส่จานเลยค่ะ ตำแตงรสชาติจัดจ้านเผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อยกรอบๆกรอบๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาจานมาเลยจ้า เตรียมตักใส่จานเลยค่ะ ตำแตงอร่อยอร่อยอร่อยเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานรสชาติจัดจ้านแซ่บแซ่บค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้